มาอยู่กับไอโชเกมมิ่งใน Zombie Frontier 4 นะครับ รหัสเก่าที่ผมเคยสู้กับไอซิมอนนะครับ ตอนนี้ก็ผมก็ลบทิ้งไปแล้วนะ ผมสร้างรหัสใหม่นะครับ เพราะว่าผมไม่ไหวแล้วนะครับ ผมฟาร์มไม่ไหวแล้ว อุ้ยอุ้ย มันต้องอย่างนี้สิ ผมว่าผมจะเริ่มฟาร์มใหม่ตั้งแต่ต้นนะครับ จบอีเวนต์นี้เมื่อไหร่กูขายทิ้งมันนั้นน่ะ ซึ่งผมจะมาแนะนำวิธีประหยัดเงินให้มากที่สุดนะครับ แล้วก็สายฟรีอยู่ยังไงนะครับในเกมนี้ เริ่มนะครับ อย่างแรกปืน แล้วผมจะมาแนะนำปืนนะครับ อย่างแรกปืนพกนะครับ ผมแนะนำให้อัปเกรดปืนพกนะครับ ไม่ต้องใช้ปืนกลนะ เพราะปืนพกมันจะค่าอัปเกรดน้อยมาก ไม่น้อยกว่า ถึงแม้เขาปืนจะน้อยกว่า 10% แต่ก็มันก็คือแบบมันอัปเกรดแค่นิดเดียวนะครับ ใช้ตังค์นิดเดียว เพราะฉะนั้นผมแนะนำให้ใช้ปืนพก ส่วนนี้นะครับ ส่วน MP5 นะครับ อัปเกรดเริ่มต้นตั้ง 1,300 นะครับ ไม่เหมือนปืนพกนะครับ ที่อัปเกรดเริ่มต้นประมาณ เอ้ย ที่อัปเกรดแมกกาซีนเริ่มต้นประมาณ 1,000 นะครับ แต่ว่าที่ MP5 นะครับ อัปเกรดแมกกาซีน 200 กว่านะครับ อัปเกรดกระสุนตั้ง 1,697 นะครับ ขนาดแค่เวล 2 นะครับ ขนาดปืนนี้เวล 3 นะครับ มันยังอัพ ขนาดปืนนี้เวล 3 ยังเพิ่งอัปเกรดแค่ราคาเกือบเท่า MP5 นะครับ แต่ MP5 คือแบบมันไม่ให้ฟาร์มเลยอะ แบบมันไม่ให้ฟาร์มเลย มันอยากให้อัปเกรดอย่างเดียวอะ MP5 ครับ มา ส่วนกล้องนี่ก็ราคาแพงขึ้นมาหน่อยนะ ปากกระบอกปืนก็ราคาแพงนะครับ นี่แหละผมถึงว่าปืนพกราคาถูกกว่านะครับ อัปเกรดราคาถูกกว่าเนาะ ส่วนปืนที่ผมแนะนำให้ไป area ส่วนปืนที่ผมแนะนำให้ใช้ใน area 2 นะครับ ผมแนะนำสองปืนนี้ครับ เอ้ย เรามาดูปืน Assault Rifle ก่อนนะครับ เริ่มกันที่ Area 2 M4A1 นะครับ ราคาประมาณ 650 บาทนะครับ ไอ้ 650 ทองเนาะ ซึ่งสายฟรีนี่อยู่ไม่ได้แน่นอนนะครับ ทองขนาดนี้ คือแบบ power ตั้งแต่ 230 จนถึง 600 560 นะครับ Assault Rifle นะครับ ตั้งแต่ 212 ถึง 550 นะครับ ก็ถือว่าน้อยรองลงมาจาก M4A1 แค่ 10% นะครับ ส่วนปืนลูกซองเนาะก็ เริ่มต้นก็ 220 ครับ เริ่มต้นนะ power เริ่มต้นนะ 220 UMP ก็ power เริ่มต้น 212 230นะครับ ซึ่งผมแนะนำว่าใครอยากฟาร์มก็ใช้ไอ้ปืนนี้นะครับ 26K นะครับ ปืนเนี้ย ส่วนปืนลูกซองก็ 550 นะ power ต่ำกว่ากันนิดเดียวมั้ง เอ้ย power ก็เท่ากันนะครับ ส่วนปืนพกของ AK2 ก็ ราคาเขาจะดุขึ้นมานิดนึงนะ power จะ200จนถึง530เลยนะครับ ก็280 28,000 บาทนะครับ สำหรับไอ้ปืนนี้ส่วน UMP แค่ 26,000 บาทนะครับ ก็ถือว่าน้อยลงมาครับ แต่ผมเลือกที่จะใช้ปืนพกนะครับ เพราะว่า ปืนพกมันจะอัปเกรดน้อยกว่า ถึงเราจะซื้อมาราคาแพงแต่มันก็อัปเกรดน้อยกว่าพวกปืนกลนะครับ พวกปืน SMG นะครับมันอาจจะอัปเกรดน้อยกว่านะ ส่วนลูกซองเหตุผลที่ผมไม่ซื้อนะครับ ส่วนลูกซองที่ผมไม่ค่อยอยากจะแนะนำเท่าไหร่นะครับ เพราะว่า เวลาที่เราจะยิงเจาะจงเฉพาะเนี่ย เช่นยิงหัวเพื่อเอาโบนัสตังค์นะครับ มันอาจจะกระจายมันไม่โดนหัวนะครับ แต่ข้อดีคือมันกระจาย นะครับกระสุนมันกระจาย ซึ่งมันสามารถโดนซอมบี้รอบข้างได้ ซึ่งใครถนัดปืนนี้ก็ใช้ปืนนี้นะครับ นะ จบการแนะนำปืนไป ส่วนอันนี้นะครับไอ้ defense นะครับไอ้ด่าน defense น่ะ ถ้าเราเล่นตาหนึ่งมันก็จะมีตังค์ให้ swipe นะครับ ซึ่งผมไม่รู้ไอ้ swipe คืออะไร แต่กดไปแล้วมันจะได้ตังค์นะฮะ ซึ่งอันนี้ก็คือภารกิจ side นะครับ ก็คืองานเสริมนะครับ จากงานเสริมมาจากเนื้อเรื่อง ซึ่งผมจะลองเล่นให้ดูสักตาหนึ่งแล้วกัน ไอ้เชี่ยโหลดทำไมต้องเยอะ โอเค เร็วๆสิ ซึ่ง prototype หรือบอสในเกมหรือบอสใน Area 1นะครับ ก็ต่อสู้จะน่ารำคาญนิดนึงเนาะ ผมยังไม่ถึงด่านบอสแต่ผมเคยเล่นมาแล้วนะครับ อันนี้เพราะว่าอันนี้เป็นรหัสใหม่เนาะ ปืนพกมันจะลำบากนิดนึงนะ แต่ก็ หัวเลยเนาะ หัว ซึ่งถ้าเรายิงหัวเนี่ยเราจะได้โบนัสตังค์ด้วยนะครับ ซึ่งมันก็เป็นประโยชน์มากเลยนะครับ ซึ่งไอ้ซอมบี้พวกนี้เวลายิงหัวเนี่ยแม่งน่ารำคาญมากเลย เนี่ย ไอ้ ซ้ำแม่ง โอ้ย เอ้า ไม่เป็นไร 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 ใช้ปืนพกข้อเสียมันแต่ตรงนี้นะครับ มันจะยิงช้านะครับ ยิงช้าแต่แม่นนะครับ อันนี้คือบอสนะครับ โอเค นี่คือ task mission นะฮะ daily task เนาะ ถ้าเรากดคูณ 2 เนี่ย เราก็จะได้ตังค์จาก 800 ก็ได้ไปเป็น 1,000 เลยนะครับ ซึ่งผมก็จะกดโฆษณานะ โอเค อันนี้ผมก็กดมาแล้วนะครับ จากตังค์ผม 3,000 ขึ้นเป็น 5,000 เลยนะครับ มา แล้วผมจะมาอัปเกรดนะครับ อันนี้บวก 9 นะ บวก 9 ทั้งคู่เลย บวก 8 นะ อันนี้คือบวก 9 ทั้งคู่เลยเนาะ บวก 4 3 2 อันไหนที่มันราคาถูกที่มันเยอะๆก็อัปเกรดไปนะครับ อันนี้คือเราไม่ต้องใช้ทองนะครับ ส่วนคันที่เราไม่ไหวนี่ก็ใช้ไปนะ แต่ไอ้พวกอัปเกรดน้อยๆแนะนำให้อัปเกรดก่อนนะครับ ไม่ใช่แบบผมนะครับ อันนี้ผมรีบเนาะ ผมจะไป area 2นะครับ ซึ่ง area แรกมันก็ดูง่ายๆหน่อยนะครับ แต่ area 2ขึ้นไปนี่คือนรกเลยนะฮะ อันนี้คือพวกปืน sniper นะ ผมไม่แนะนำต้องไอผมไม่ต้องจำเป็น ผู้ติดขัดนะครับ ผมไม่จำเป็นต้องแนะนำนะครับ เพราะว่ามันไม่ต้องเล่นในด่านเนื้อเรื่องนะครับ มันเล่นในด่านเฉพาะ เรามากดสุ่มกันเถอะ ผมจะสุ่มสักสองรอบนะครับ มากล่องแรกจะได้อะไร อุ้ย อุ้ย ดีเลย อันนี้ดีเลย อันนี้เอาไว้เติมไอ้ stamina นะฮะ เนี่ย ไออาหารเนี่ยไว้เติม stamina นะฮะ ก็ถือว่าดีเลยเนาะ ได้ของอย่างเงี้ย กดอีกสักรอบ อุ้ย โอ้อันนี้โคตรเป็นประโยชน์อะคือ อันนี้โคตรเป็นประโยชน์เลยนะฮะ แต่ผมก็ยังไม่อัปเกรดเนาะ ผมจะฟาร์มตังค์ให้มากกว่านี้ก่อนนะครับ แล้วค่อยอัปเกรด ขอจบคลิปแนะนำการอัปเกรดปืน และซื้อปืนถัดไปเพื่อไอ area 2แต่เพียงเท่านี้นะครับ